สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Sompat นะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วกับ ช่วง รีวิวของ <laughs> วันนี้ส้มจะพาไป รีวิว อะไร ไปดูกันเลย วันนี้เรามา รีวิว รถพี่กันนะคะ นี่ ล้อก็เปลี่ยนใหม่ ท่อก็เปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้คือ มันหายนะคะ มันหายเราก็เอาอันนี้ไปก่อน ท่อก็ท่อ ท่อเดิมก็หายนะคะ ดูนะคะ เป็นเวฟ เวฟน้ำเงินนะคะ นี่ กระจกก็ไม่มีนะคะ อันนี้กระจกต้องเอาออกนะ ถ้าเอาก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ เรามาถ่ายกัน นี่ อาร์ม อาร์มใหม่ อาร์มเดิมก็หายเหมือนกันค่ะ เบาะเรานี่เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ นี่ดูดูกัน น็อต น็อตตัวนี้ น็อตก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นน็อตใหม่ นี่ อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ โช้คเหมือนเดิม โช้คเดิม ล้อยังไม่ได้ล้างเหมือนเดิมค่ะ ไฟแตกด้วย โอเค รถเราก็ มีแค่นี้ละค่ะ ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ